สวัสดีค่ะ ขันสวัสดีทุกคนนะคะ ขันก็ก่อนอื่นแล้วก็ขันก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่มอบให้ขันตลอดมา ที่เป็นกำลังใจให้ขันตลอดมา แล้วก็เป็นคอมเมนต์ดีๆ ที่ให้กำลังใจขันตลอดมานะคะ ขันขอบคุณหลายๆ ค่ะ แล้วก็มีคำแนะนำให้ขันนะคะ สำหรับที่ขันลงไปเนาะ ว่าคลิปที่แล้วขันก็บ่สบายอีหลีแล้วล่ะค่ะ เขาก็บ่สบายเบิดทั้งครอบครัวนะคะ ก็คือน้องวิว ขัน แล้วก็น้องไลออนนี่ค่ะ ตอนแรกน้องไลออนเป็นก่อนหมู่ค่ะ ที่บ่สบายนะคะ แล้วก็มาขัน แล้วก็มาน้องวิว แล้วก็มาวิว แล้วก็มาขันนะคะ นั่นแหละค่ะ เขาก็เลยบ่สบาย บ่สบายทั้งทุกคน แล้วก็เลยบ่สบายนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็หายดีแล้ว แล้วก็มีคำแนะนำให้ขันนะคะ สำหรับข้อมูลดีๆ คำแนะนำดีๆ ขันก็ขอบคุณหลายๆ นะคะ สำหรับให้ขันต้มสมุนไพรเนาะค่ะ เครื่องต้ม เอาเครื่องต้มมาเป็นต้มสมุนไพร แล้วก็เอาผ้าคลุม แล้วก็สูดดมนะคะ เดี๋ยวขันสิเฮ็ดตาม เฮ็ดนำนะคะ เดี๋ยวสิทำตามนะคะ แต่ ณ ตอนนี้ก็ขันน่ะบ่มีเครื่องต้มสมุนไพร บ่มีสมุนไพรอิหยังจักอย่างเลยค่ะ ขันก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะ คือตอนนี้ขันก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดนะคะ ก็บ่ ขันก็บ่มีเครื่องต้มอิหยังจักอย่างเลย พวกตะไคร้ ใบบักกูด พวกข่า พวกหยังซี้ ขันก็บ่มีในตู้เย็นในหยังซี้เลยค่ะ เบิดทุกอย่างแล้ว บัดนี้ก็บ่ได้ไปซื้อร้านขายของไทยนะ คือเราต้องไปซื้ออยู่ร้านขายของไทยเนาะค่ะ ของซุมื้อนี้ ซึ่งร้านไทยนั่นก็อยู่ห่างไกลจากบ้านขันก็ประมาณ 30 กิโลนะคะ แล้วบัดนี้ ณ ตอนนี้คือจั่งที่เว้านะคะ พ่อน้องไลออนก็บ่อยู่ แล้วบัดนี้ก็พ่อน้องไลออนก็คือแฟนขันนี่ค่ะ ลาวบ่ได้อยู่บ้าน แล้วบัดนี้ขันก็เลยบ่ได้ไปซื้อนะคะ ซึ่งมันก็ไกลนะคะ นั่นล่ะค่ะ ขันก็ขอบคุณนะคะ ที่แนะนำขันนะคะ ต้องรอให้พ่อน้องไลออนมาพู้นล่ะค่ะ จั่งค่อยสิได้ไปซื้อนะคะ ให้ขันสิลองเฮ็ดตามนะคะ ขันก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะคะ แล้วก็สำหรับคำแนะนำดีๆ ให้ขันสำหรับชั่วโมงขันเนาะค่ะ ชั่วโมงที่เฮ็ดนี่ล่ะค่ะ ชั่วโมงยูทูบนี่ล่ะ ที่ยังก็ขาดเหลืออยู่ประมาณ 200 นะ ตอนนี้ก็คือ 200 กว่าชั่วโมงนี่ล่ะค่ะ ที่เมื่อวานนี้ขันโพสต์ลงไปก็คือเหลืออยู่ประมาณ 400 ชั่วโมงนะคะ แต่ตอนนี้ก็ลงมาประมาณ เหลืออยู่ 200 กว่าชั่วโมงนะคะ ขันก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่มอบให้ขันนะคะ แล้วก็เป็นคำแนะนำดีๆ นะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเสาร์นะคะ มื้อนี้ขันก็บ่ได้ไปเรียนค่ะมื้อนี้ เพราะว่าขันก็บ่มีคนเอาน้องไลออนให้ขันนะคะ บ่มีคนเอาลูกให้ขัน แล้วบัดนี้ ซึ่งปกติแล้วก็ต้อง ก็จ้างเพิ่นล่ะค่ะ จ้างเพิ่นเอาให้ แล้วบัดนี้พอดีโทรไปถามเพิ่น แล้วบัดนี้เพิ่นละว่าบ่ว่างนะคะมื้อนี้ เพิ่นต้องไปรับแม่เพิ่นจั่งซี้นะคะ บัดนี้ขันก็เลยบ่มีคนเอา ลูกให้ขัน ขันก็เลยบ่ได้ไปเรียนค่ะมื้อนี้ ขันก็เลยโทรไปบอกเพิ่นทางอันที่เพิ่นสอนขันนั่นล่ะค่ะ บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า เออ บ่เป็นหยังดอก ก็เลยว่าจั่งซี้ค่ะ ขันขาดเรียนไปสองครั้งแล้ว ซึ่งเพิ่นก็บอกว่า ปกติแล้วคันอยากฟ้าวเรียนฟ้าวจบฟ้าวหยังนะคะ แต่ว่าถ้ามันยาก ขันก็เลย มันยากนะคะ ก็เลยบ่ได้ไปนะคะ ขันก็เลยต้องโทรไปบอกเพิ่น แล้วชี้แจงให้เพิ่นฟังว่าเหตุผลเพราะอิหยังขันถึงบ่ได้ไปเรียนนะคะ ขันก็เลยโทรไปบอกเพิ่นนะคะ นั่นล่ะค่ะ ก็เลยสรุปแล้วขันก็เลยบ่ได้ไปเรียนค่ะมื้อนี้ ขันก็เลยอยู่นำน้องเลออนนี่ล่ะค่ะ เนี่ยนะคะ ส่วนตุ๊กตาตัวนี้นะคะ เป็นตุ๊กตาเป็นของขวัญของปู่ซื้อให้นะคะ ปู่ตอนที่ลาวมีชีวิตอยู่นะคะ ลาวซื้อของขวัญให้น้องเลออนนะคะ ตอนที่น้องเลออนเกิดล่ะ ที่ฉันจำได้นะคะ แล้วก็ส่วนข้างๆนั่นก็คือเป็นช้างนะคะ เป็นของตุ๊กตาที่ลุงซื้อให้ค่ะ เป็นของขวัญให้น้องเลออนค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วมื้อนี้ขันเห็นว่าอากาศมันดีนะคะ มื้อนี้มีแดดออกนะคะ อากาศมันดี ถ้าช่วงเช้าประมาณ 4 โมงเช้านี่ล่ะ ไปหาเที่ยงนี่ล่ะ คันว่าอากาศมันดีก็คือมันมีแดดมีหยัง ขันก็เลยว่าออกมาสวนมาหยังนะคะ คันว่ามา ตอนแรกขันว่าสิบ่ตัดนะคะ อันนี้คือต้นหน่อไม้ฝรั่งของขันนะคะ ที่ขันปลูกไว้อยู่ประเทศเยอรมันค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ ซึ่งอากาศมันหนาวแล้ว ตอนแรกขันก็คิดว่ามันสิบ่ตาย มันสิบ่เป็นหยังนะคะ บัดนี้มาเบิ่งแล้ว บัดนี้มันละเป็นคือจั่งมันสิตายนะคะ ใบเหลืองๆ ใบหยังซี้ล่ะ ขันคิดว่ามันต้องตายแท้ๆนะคะ ขันก็เลยสรุปแล้วขันก็เลยตัดไว้ ตัดลงดีกว่า แล้วก็แปลงผักที่ขันซี้ให้เบิ่งเมื่อกี้นี่ก็คือ ขันพรวนดิน ขันเอาปุ๋ยเอาหยังหว่านไว้แล้วนะคะ ก็คือปุ๋ยก็คือเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังซี้ล่ะค่ะ ขันเอาหว่านไว้แล้ว ขันพรวนดินไว้แล้ว แล้วเตรียมแปลงไว้ถ้าปีหน้านะคะ ไว้ถ้าปลูกปีหน้า แล้วขันบ่รู้ว่าถ้าสมมุติว่าขันน่ะอยากปลูกอิหยังล่ะ ขนบเหล่าหั้นแหมค่ะ ก็คือกระเทียมบ่ค่ะ เออ กระเทียมนั่นแหมค่ะ เขาว่าเขาปลูกช่วงนี้หรือเปล่า ขันก็บ่รู้นะคะ ขันก็เลยสิมาตัดต้นหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยค่ะ ออก แล้วขันสิปลูกตรงร่องของหน่อไม้ฝรั่งนี่แหมค่ะ คันว่ามันเป็นตาปลูกแหม คันว่าสิปลูกคันกระเทียมแหม ขันบ่รู้ว่ามันต้องปลูกช่วงนี้หรือเปล่าจั่งซี้นะคะ หลังจากนั้นก็เลยพาน้องเลออนออกมาข้างนอกค่ะ มาย่างเล่นมาหยังจักหน่อยนะคะ มื้อนี้แต่ว่าก็ลมอยู่นะคะ มื้อนี้ลม แต่ว่าก็มีแดดมีหยังนะคะ มันก็หนาวอยู่ ซึ่งก็มีคนถามเข้ามาเนาะค่ะว่าพ่อน้องเลออนไปไสนะคะ ไปไสคือไปหลายมื้อสิมามื้อใดจั่งซี้นะคะ ก็คือพ่อน้องเลออนก็คือลาวก็อยากพักผ่อนนั่นล่ะค่ะ จั่งที่ขันเว้าไปในคลิปก่อนนั่นล่ะ แล้วลาวก็ไปพู้นล่ะค่ะ ทางอิตาลีนะคะ อิตาลี แล้วบัดนี้อากาศมันก็ดีนะคะ ลาวก็ส่งรูปส่งหยังมาให้ขันเบิ่งอยู่ค่ะ อากาศมันดี ลาวว่าอยู่ อากาศก็ประมาณ 22 23 องศา มันบ่ได้หนาวบ่ได้หยังเนาะ ลาวก็ส่งภาพส่งวิวส่งหยังมาให้ขันเบิ่งอยู่ล่ะค่ะ ซึ่งเฮาก็โทรคุยกันทุกมื้อนะคะ นี่ล่ะค่ะที่ขันเฮ็ดแล้วนะคะ ขันก็สิมาพรวนดินพรวนหยังนะคะ พรวนดินไว้ แล้วขันก็เลยมากวาดใบไม้ ใบไม้นะคะ ขันกวาดหลายรอบแล้วเด้อค่ะ ใบไม้ที่มันหล่นลงมานะคะ ซึ่งต้นนี้เฮาก็บ่ได้มีต้นไม้ต้นหยังเนาะค่ะเนาะ บ่มีดอกค่ะ แต่ว่ามันก็มาแบบธรรมชาติเนาะค่ะ ก็สิเป็นเวลาลมพัดมาจั่งซี้นะคะ เขาเจ้าเพื่อนบ้านจั่งซี้ เพิ่นก็พากันกวาดนะคะ บัดนี้ขันก็เลยมากวาดออก ขนาดขันกวาดออกไปรอบหนึ่งแล้วเด้อค่ะ มันก็ยังมีมาอีกอยู่ค่ะ ก็เลยต้องกวาดเรื่อยๆนะคะ น้องเลออนก็เริ่มสิหนาว สิอยากเฮ็ดซอย บางเทื่อก็อยากเฮ็ดซอย อยากหยังซี้นะคะ นี่ค่ะ อากาศมันก็หนาวอยู่นะคะ แต่ว่ามันก็มีแดดมีหยังนะคะ ฉันก็เลยฟ้าวมากวาดมาหยังไว้นะคะ ว่าอากาศมันดีนะคะ ก็ได้พาน้องออกมา ต่างว่าพาน้องออกมาทางนอกนะคะ รับอากาศบริสุทธิ์หรือรับอากาศนั่นจักหน่อยนะคะ ก็ใช้เวลาบ่โดนค่ะ ประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงนี่แหละค่ะ ที่ขันอยู่ทางนอกเฮ็ดหยังก็พาน้องเล่นน้องหยังไปนะคะ พอขันกลับมาแล้วขันก็มาเห็นใบไม้ ใบไม้เนี่ยค่ะ คือแบบ คือฮกแท้จั่งซี้นะคะ ก็คือเพื่อนบ้านเพิ่นก็พากันกวาดคือกันนะคะ ขันก็เลยมากวาดแป๊บๆหนึ่งนะคะ แล้วขันก็เลยพาน้องเข้าไปในบ้านนะคะ แล้วคันผู้ใดเคยปลูกเนี่ยค่ะ อิหยังก็ล่ะ Knoblauch เนี่ยค่ะ อิหยังก็ที่ขันเว้าไปมื้อนี้กระเทียมนะคะ ผู้ใดเคยปลูกบ่คะกระเทียมนะ เขาปลูกในช่วงใดคะกระเทียมนะ ขันก็บ่รู้คือกันว่าเขาเจ้าเพิ่นปลูกในช่วงหน้าใดนะคะ ขันบ่รู้นะคะ ถ้าผู้ใดรู้ก็บอกขันแหน่เด้อค่ะ ถ้าสมมุติว่าปลูกในช่วงนี้ ขันคิดว่าถ้าสิปลูกก็ปลูกในช่วงนี้มั้ง จั่งใดบุ ขันก็บ่รู้บ่แน่ใจนะคะ ขันก็เลยบ่ทันได้ปลูก แล้วขันก็เลยมื้อนี้ก็มาทอดหมู กินทอดหมูกันเนาะค่ะมื้อนี้ ขันทอดหมูตอนมื้อนี้ขันก็ทอดอยู่ทางนอกเด้อค่ะ มันบ่ได้ทอดอยู่ทางในค่ะ ทอดอยู่ทางนอกบ้าน แล้วบัดนี้น้องวิว ก็ให้วิวนะคะ มานึ่งข้าว ขันก็ตั้งหม้อข้าวไว้ก่อนแล้วค่ะ ขันก็เลยไปให้ลูกมาเบิ่งหม้อข้าวไว้ให้ แล้วก็ให้วิวนะเบิ่งน้องเลออนอยู่ทางในนะคะ แล้ววิวก็ฝานบักแตงไว้ ตอนแรกว่าสิบ่ตำบักแตงดอกค่ะ วิวก็เลยบอกว่า แม่ ผมอยากกินตำแตง ว่าซั่น ตำแตงก็บ่ได้มี ก็บ่มีปลาร้าอีกละค่ะ ปลาร้าก็เบิดตั้งแต่ที่ขันเว้าไปตั้งงวดก่อน แล้วก็บ่รู้ว่าสิได้ไปร้านไทยยามใดบุค่ะ บัดนี้ขันก็สิซื้อปลาร้าก็ต้องซื้อมาต้มเอานะคะ ส่วนมากคันปลาร้าปลาหยังซี้ ขันสิซื้อมาต้มเอานะคะ วิวก็ว่าอยากกินตำแตงกับทอดหมูนี่แหละค่ะ วิวสิมักกินตำแตงกับทอดหมู หรือตำแตงกับทอดไก่ทอดหยังซี้นะคะ ขันก็เลยบอกลูกว่า แม่บ่มีปลาร้าเด้ ขันเลยว่าจั่งซี้ค่ะ บัดนี้วิวก็ว่า มีหยังก็ใส่โลดแม่ มื้อนี้ขันก็เลยว่ามีน้ำยำ น้ำยำขวดอันนี้ ซื้อมาจากร้านเอเชียตั้งแต่โดนแล้วค่ะ ถ้าคันว่ามันเป็นน้ำยำแบบเป็นเฮ็ดแบบตำไทยตำหยังซี้นะคะ มันเป็นตำไทยเห็นไหม ขันน่ะบ่ค่อยมักนะคะ ขันมักใส่ปลาร้าปลาหยังซี้แหม ปลาแดกบ้านเฮาจั่งซี้แหมค่ะ แต่ว่าพอดีปลาแดกน่ะมันเบิดจั่งซี้นะคะ น้ำยำนี่ก็สิเบิดแล้วล่ะค่ะ เหลืออยู่หน่อยนึง วิวก็เลยบอกว่า ใส่ส่ำนี้ล่ะแม่ ใส่โลด เฮ็ดโลด เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดโลด ว่าซั่น ขันก็เลยมาตำ มายำเอาค่ะ บ่ได้ตำดอก ยำเอา แต่ว่าสำหรับวิวนะคะ เขาก็เลยมาฝานแตงให้ มาเฮ็ดให้ ขันก็เลยอาศัยว่ามาป้อนข้าวน้องเลออนก่อนนะคะ ป้อนพอให้ลูกได้กินไปก่อน เพราะว่าถ้าเขาอิ่มแล้วก็เขาก็อาจสิบ่กวน สิบ่งอแง สิบ่หยังซี้นะคะ ก็ให้เด็กน้อยกินไปก่อนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้วิวว่าทอดหมูของขันแซ่บๆ ว่าซั่นค่ะ วิวว่า แต่วิวนะคะ ขนมปังนะคะ เขาสิบ่มักกิน เขาสิบ่ค่อยกินเลยค่ะ บ่กินเลยก็ว่าได้ค่ะ ขนมปังนี่ แต่สำหรับที่กินดูที่สุดก็แม่นข้าวค่ะ วิวกินข้าวนี่กินหลายค่ะ แต่ว่ามีหยังก็กินเนาะค่ะ มีกิน วิวสิกินง่ายอยู่ค่ะ มีหยังก็กิน ทอดไข่ทอดหยังกิน แต่ว่าเขาสิมักกินทอดไข่มากกว่าต้มค่ะ ต้มเขาสิบ่ค่อยมักกิน วิวสิกินทอดไข่ ทอดหมู กินอาหารอิหยังซี้ล่ะ ก็แต่ว่าขอให้มีข้าวค่ะ วิวอยู่ไสก็ซ่าง ขอให้มีข้าว สิกิน เขากินหยังกินบ่อิ่มนะคะ บ่อุ่นท้องนะคะ วิว นี่แหละค่ะ ขันก็เลยตำแตงยำนี่แหละค่ะให้เขา เขาก็เตรียมอุปกรณ์ไว้ให้ อยากกินใส่ลูกชิ้น ใส่หยังซี้ล่ะ เขาก็เตรียมอุปกรณ์เตรียมหยังไว้ให้ แม่ก็เลยมาตำมายำให้เขากิน ว่าอยากกินว่าซั่น อยากกิน ตอนแรกก็ว่าสิบ่เฮ็ดกิน จั่งที่เว้าไปล่ะ ว่าสิบ่เฮ็ดค่ะ ว่าสิบ่ยำ ว่าสิบ่ตำแตง เขาคือสิอยากหลายนะคะ อยากหลายก็เลย ขันก็เลยมาเฮ็ดให้ แต่ว่ามื้อนี้บักพริกค่ะ บักพริกก็บ่มีนะคะ พริกอะ มีพริกอะ สีเขียวค่ะ ที่แม่ฮักนั่นล่ะ ลาวส่งมาให้ขัน ก็มีพริกอันนั้นล่ะค่ะ ที่ขันได้กินอยู่ตอนนี้ พริกกะผงก็บ่มี อิหยังก็เบิด เบิดค่ะ ถ้าสมมุติว่าขันบ่ได้ไปซื้อร้านไทยจั่งซี้ล่ะค่ะ ขันก็บ่ได้ไป แล้วบัดนี้ก็ขันบ่ได้ไปโดนแล้ว ส่วนมาก ส่วนหยัง ส่วนหลายก็คือแฟนขันน่ะซื้อมาให้ ซื้อมา พวกเป็นเครื่อง พวกเป็นหัว พวกเป็นอันซอส พวกหยังซี้นะคะ ก็โทรบอกลาวให้ลาวซื้อมา ลาวก็ไปเฮ็ดงานอยู่จั่งในตัวเมืองซี้ล่ะค่ะ ลาวไปเฮ็ดงานอยู่ในตัวเมืองในหยังซี้นะคะ ขันก็เลยให้ลาวบอกลาวซื้อมาให้ แต่ว่าเรื่องอื่นจั่งซี้ คันสิบอกจั่งซี้ ลาวก็สิบ่รู้บ่หยังซี้นะคะ ถ้าขันได้ไป ขันก็สิไปซื้อมาเอง ซื้อมาหยังซี้นะคะ ขันก็เลยบ่ทันได้มีโอกาสได้ไปจริงๆ นะคะ น้องเลออนก็อยากกินลูกชิ้น อยากกินหยังนำ อันขนาดลูกชิ้นอันนี้ ขันก็บ่ได้ใส่พริกใส่หยังเด้ค่ะ เผ็ด เผ็ดว่าซั่นค่ะ เผ็ด อันเว้าภาษาไทยเฮานี่ล่ะ เผ็ด เผ็ดว่าซั่น ขนาดบ่ได้ใส่พริกใส่หยังก็เผ็ด เผ็ด สงสัยเห็นหมดขันกินตำแตงนะคะ บัดนี้ขันก็เลยบอกว่าตำแตงมื้อนี้ขันใส่พริกหน่วยหนึ่งนะคะ ขันก็เลยว่ามันเผ็ดนะคะ อันวิวก็ว่ามื้อนี้ตำบักแตงก็เผ็ด ใส่บักพริกหน่วยเดียวหนึ่งเด้ค่ะ ก็เผ็ดหลาย ขนาดลาวก็บ่ได้ตำพร้อมค่ะมื้อนี้ ก็แค่ฝานเอาแล้วก็มายำเอาค่ะ ฝานเป็นนั่นเอาเป็นตอนเป็นตอนแล้วก็มายำเอา แต่ปานนั้นก็ยังเผ็ดอยู่ค่ะ ตำแตงขันนะคะ นั่นล่ะค่ะ ขันก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะ ที่มอบให้ขันตลอดมาค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้ขันตลอดมาเลยค่ะ บ่ว่าสิเป็นเรื่องอิหยังก็ซ่ามเนาะค่ะเนาะ สำหรับที่คนอยากให้ขันผ่านชั่วโมงไปเร็วๆ เพิ่นก็ยังลุ้นไปกับขัน ก็ยังเป็นกำลังให้กำลังใจให้ขันอยู่ตลอดมานะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่ติดตามรับชมช่องน้อยๆ ของขันนะคะ สวัสดีค่ะ